คุณกำลังอยู่กับ The Martial Warrior Act Art คลาสปั้นดาว กับเรื่องราวของ สิบ ซุปเปอร์สตาร์ขาบู๊ที่อยู่คู่ฮอลลีวูดมาจนถึงทุกวันนี้ และตอนนี้ก็ถึงคิวของ สาม หนุ่ม สาม สไตล์ ที่พร้อมจะตะบันทุกความมันให้คุณได้ประจักษ์กันแล้ว เดินทางมาถึง วอลเตอร์ บรูซ วิลลิส หรือ บรูซ วิลลิส นักแสดงหนุ่มชาวอเมริกัน ที่คว้ารางวัลมาการันตีความสำเร็จแล้วมากมาย และบทที่ทำให้เขาแจ้งเกิดและถูกประทับตาดาราแอคชั่น ก็คงหนีไม่พ้น คนอึดตายยาก จากเรื่อง Die Hard นั่นเอง
บรูซวิลลิสเนี่ยจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่นซีรีส์ทางโทรโทรทัศน์มาก่อน แต่ว่าก็จะเป็นซีรีส์ผสมแอคชั่นตลก มาแจ้งเกิดจริงๆก็คือจาก Die Hard ครับ จอห์นแมคเคลนในเรื่อง Die Hard ก็คือเป็นตำรวจเหมือนอ่าตำรวจจากต่างถิ่นนะฮะบินมายังเมืองเมืองหนึ่งเพื่อมาเยี่ยมเมีย จริงๆมาง้อเมียทะเลาะกัน แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ตึกที่เมียทำงานอยู่เนี่ยมีผู้ก่อการร้ายเข้าไปยึด แล้วแกก็ติดติดติดอยู่ในตึกนั้น แล้วแกเป็นตำรวจคนเดียวที่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้ แกก็ค่อยๆเก็บผู้ร้ายทีละคนทีละคน แล้วก็หาทางช่วยเมียซึ่งถูกจับเป็นตัวประกัน อันเนี้ยมันกลายเป็นพล็อตที่ที่เป็นเป็นพล็อตแม่แบบให้แก่หนังแอคชั่นในอีก สิบยี่สิบ ปีมาจนจนถึงปัจจุบันก็คืออย่างอย่างล่าสุดมันก็จะมีเรื่อง Olympus Has Fallen ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวเอกที่ติดติดอยู่ในทำเนียบขาวอันนี้คือคือเป็นลูกหลานเหลนโหลนของ Die Hard สืบทอดกันมา แต่ทุกคนไม่สามารถจะเทียบ Die Hard ได้เพราะว่า Bruce Willis สามารถสร้าง character จอห์นแมคเคลนให้ดูดูน่ารัก ดูคนดูสามารถเอาใจช่วยและเข้าถึงได้ เพราะแกจะมี look บ้านๆ ตัวจอห์นแมคเคลนของวิลลิสเนี่ยจะเป็นมนุษย์ธรรมดา มีบาดเจ็บ มีบาดเจ็บก็คือเดินแล้วไปเหยียบเหยียบแก้วเหยียบอะไรแล้วคือมันมีอารมณ์ของมนุษย์อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยครับเนี่ยคือจุดเด่นของวิลลิสในหนัง
ผมอยากเรียกบรูซวิลลิสเป็นนักแสดงบู๊ที่เก่งมาก นักนักแสดงฉากแอคชั่นฉากต่อสู้ที่เก่งมากนะครับเขาเขาเวลาเราดูบรูซวิลลิสเล่นเล่นเล่นบทบู๊เล่นปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือเล่นแบบยิงเดินเข้าไปยิงไปช่วยเด็กไปช่วยผู้หญิงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมีความตาเขาออกเวลาเวลาเล่นเล่นบทแบบนี้เวลาเขาต้องต่อสู้เวลาเขาเข้าสู่สถานการณ์คับขันน่ะรู้สึกว่าโอ้โหมันมันมันจริงอ่ะมัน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 เป็นคนจริงๆที่ที่ถูกสถานการณ์บีบอัดให้ให้จนมุมแล้วต้อง ตีโต้ขึ้นมา ต่อสู้กลับขึ้นมา ซึ่งบรูซวิลลิสเนี่ยแสดงเรื่องตรงนี้ได้ดีมาก การต่อสู้ของบรูซวิลลิสมันเต็มไปด้วยอารมณ์มนุษย์นะ
ในในเชิง physical เนี่ยวิลลิสค่อนข้างจะตัวเล็กและบางทำให้แกสามารถที่จะเล่นแอคชั่นที่มันคล่อง เร็วแล้วก็ เน้นเน้นปีนป่ายหรือหลบหลีกได้เร็วกว่า เช่นในใน Die Hard จะเห็นว่าแก หนังจะจงใจถ่าย ฉากแอคชั่นให้แกต้องวิ่ง วิ่งหลบหลีกหรือมุดคลาน อันเนี้ยผมมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ว่าแสดงความลำบากลำบนของตัวละครนี้ แต่มันยังได้เห็นว่า physical ของของคนคนนี้มันเหมาะที่จะถูกยัดเข้าไปในที่แคบๆและด้วยและแล้วแล้วพอกล้องจับสีหน้าท่าทางแกที่มันแสดงความเจ็บปวดความเป็นมนุษย์ออกมาเนี่ยมันมันก็ยิ่งยิ่งชัดขึ้นไปใหญ่ฉะนั้นถามว่าวิลลิสแอคชั่นที่เหมาะกับเขาคืออะไรเป็นแอคชั่นที่แบบ คนธรรมดาที่ต้องตกอยู่ในสถานสถานการณ์ที่ไม่ไม่ธรรมดาแล้วเราพร้อมที่จะเอาใจช่วยเขาได้ เขาอาจจะใช้อาวุธปืนหรืออะไรก็ตามแต่บรูซวิลลิสในหนังหลาย ๆ เรื่องจะเห็นว่าจะไม่ใช่แค่ยิงยิงปืน แต่แกจะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ด้วยด้วยไหวไหวพริบของตัวเอง ซึ่งเนี่ยน่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของบรูซวิลลิส
แม้ว่าตอนนี้อายุของบรูซ วิลลิสจะย่างเข้าสู่เลข หก แล้ว แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงแอคชั่นของเขาแม้แต่น้อย เพราะทักษะการแสดงระดับสูง บวกกับชั่วโมงบินที่เหลือเฟือ ทำให้เจ้าพ่อแอคชั่นพันอึดคนนี้ ยังคงโลดแล่นอยู่บนจอเงินต่อไปได้อย่างสง่างาม อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ มาถึงอดีตหนุ่มนักกล้าม ที่ใช้ความพยายามและมุ่งมั่น จนสามารถคว้าฝัน และเป็นแอคชั่นสตาร์แถวหน้าได้ในที่สุด
คืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เนี่ยเขามีพื้นฐานนะมาจากการเป็น คนเพาะกล้ามนะเพาะกล้ามแล้วเขาก็ประกวดพวกเพาะกล้ามประกวดชายงาม สิ่งหนึ่งที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ได้รับการจดจารึกไว้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเป็นสถิติอยู่นะครับก็คือการเป็นผู้ที่ชนะการประกวดมิสเตอร์โอลิมเปียนะครับซึ่งคือเป็นรางวัลชายงามโลกด้วยอายุที่น้อยที่สุดตัวอาร์โนเนี่ยมีภาพลักษณ์ของผู้ชายที่แบบมีกล้ามนะครับมีเรือนร่างกำยำแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานเขาในหนังที่เป็นแอคชั่นนะครับโชว์พลังของร่างกายหนังเรื่อง Conan the Barbarian เนี่ยมันเป็นหนังที่ฉายปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับหลังจากที่หนังที่เขาที่เขาแซงเรื่องแรกไปประมาณสิบกว่าปีแต่ว่า Conan the Barbarian เนี่ยเป็นหนังที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ตอกย้ำนะครับให้คนมองอาร์โนในภาพลักษณ์ที่เป็นพระเอกโชว์กล้ามนะครับโชว์ความบึกบึนแข็งแกร่งเนาะแล้วก็ใช้กำลังตัดสินเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโคนันยอดคนแดนเถื่อนเนี่ยเป็นหนังที่เขาเรียกว่า รวมทุกอย่างนะครับที่คนทั่วๆไปในโลกโลกความเป็นจริงที่มันน่าเบื่อเนี่ยอยากจะเห็นนะครับได้เห็นคนใช้กำลังนะครับได้เห็นเรือนร่างของผู้ชายที่มันมีมัดกล้ามนะครับได้เห็นการใช้ความรุนแรงการตัดสินด้วยวิธีการแบบดึกดำบรรพ์
แอคชั่นของอาร์โนก็คือแอคชั่นประจันหน้าแอคชั่นแบบที่เอา body ชน body แอคชั่นแบบถ้าเป็นเรื่อง Conan the Barbarian ซึ่งซึ่งเริ่มเรื่องแรกของเขาเนี่ยก็คนจะจำเพราะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแอคชั่นแบบหน้ามันนิ่งๆ อารมณ์เหมือนกับว่าปล่อยค่อยๆไป ค่อยๆ นิ่งๆ ไปเป็นนักรบกรีกโรมัน ซึ่งเข้าไปต่อสู้กัน เวลาคนพวกนี้ต่อสู้กันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น และอาจจะด้วย body ด้วยร่างกายของเขาเป็นแอคชั่นแบบแบบแบบที่เฮ้ยไม่ต้องต่อสู้มาก ไม่ต้องชกเยอะ แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าชกแต่ละทีคงเจ็บหนัก นี่คือสำหรับ Conan the Barbarian เรื่องแรกเขา
ทีนี้เนี่ยหนังที่มันตอกย้ำนะครับว่าอาร์โนเป็นระดับ world class จริงๆ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Terminator เป็นหนังปี หนึ่งเก้าแปดสี่
I'll be back.
Terminator เนี่ยแม้ว่าเขาจะได้แสดงเป็นตัวร้ายนะครับแต่ว่าเนาะแต่ว่าแต่ว่าภาพลักษณ์ของการเป็นคนเหล็กนะครับมันเริ่มถูกจำแล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้นะครับก็คือภาพยนตร์เรื่อง Terminator Part ทู นะครับบทบทในภาคสองกับภาคแรกมีความแตกต่าง ภาคแรกนะครับเป็นหุ่นที่เป็นตัวร้าย แต่ภาคสองเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาชัดเจนในการเป็นพระเอกเป็นฮีโร่เพราะว่าเขาเป็นตัวละครพระเอกของเรื่อง หนังเรื่องคนเหล็กภาคสองเป็นหนังที่ทำให้ อาร์โนได้รับการพูดถึงว่าเป็นคนเหล็กเสมอมาจนทั้งปัจจุบัน
ถึงแม้จะผ่านงานแสดงมาหลากหลายแนว แต่ทางที่ใช่สำหรับเขาก็คงหนีไม่พ้นเส้นทางสายบู๊ระห่ำ เพราะมาดของหุ่นเหล็กสุดล่ำก็ได้ส่งให้อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ขึ้นแท่นเป็นพระเอกนักบู๊ผู้แข็งแกร่งประจำฮอลลีวูดไปแล้วนั่นเอง
Desire is irrelevant. I am a machine.
ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน เขาคือนักเขียนบท ผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้าง และแอคชั่นสตาร์ผู้ยิ่งใหญ่ ไมเคิล ซิลเวสเตอร์ กาเดนซิโอ สตอลโลน หรือที่คนทั้งโลกรู้จักเขาในนาม ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน แต่กว่าที่เขาจะก้าวมาเป็นดาราแอคชั่นแถวหน้าอย่างทุกวันนี้ เชื่อหรือไม่ว่า เขาคนนี้เคยรับบทนำในภาพยนตร์แนวอีโรติกมาแล้ว
ซิลเวสเตอร์ สตอลโลนเนี่ยจริงๆแล้วเขารับบท เขาเป็นคนที่ไต่เต้ามาจากที่เป็นพื้นฐานข้างล่างของวงการมากนะครับก็เคยแสดงหนังที่เป็นพวกหนังโป๊หนังโป๊แบบว่าเรท อาร์ นะครับแสดงละครเวทีเรท อาร์ นะครับแล้วเขาก็รับบทหลากหลายมากเป็นพวกตัวตลกเล็กๆนะครับเป็นหัวขโมยหรือกระทั่งเคยเป็นตัวประกอบในหนังของวูดดี้ อัลเลนนะครับจนทั้งวันหนึ่งเขาก็เหมือนกับว่าได้แรงบันดาลใจว่าจะ สร้างหนังนะครับที่เป็นเรื่องของนักมวยนะครับได้ดูการชกของมูฮัมหมัดอาลีนะครับซึ่งก็เขาก็เลยนำเสนอโปรเจกต์กับค่ายหนังโดยที่เขามีเงื่อนไขว่าเขาจะขอเป็นคนสร้างและเป็นคนแสดงด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับบทเป็นล็อกกี้นะครับล็อกกี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก
หนังเรื่องร็อกกี้เนี่ยเขารับบทเป็นนักมวยที่ที่เหมือนกับแบบพยายามจะไต่เต้า แล้วก็ชีวิตก็ค่อนข้างระหกระเหินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็มีคนมาเสนอโอกาสให้ขึ้นชกในแมตช์สำคัญเพื่อที่จะแบบ เอ่อรับ จริงๆแล้วว่าก็แค่อาจจะขึ้นชกแล้วก็คือขึ้นไปปรากฏตัวจะแพ้หรือชนะเขาก็ไม่ค่อยมีเพราะคิดว่ายังไงก็อาจจะแพ้อยู่แล้วเพราะมัน no name อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเขาก็อยากจะดันตัวเองให้กลายเป็นนักมวยอาชีพที่ที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยฮะเลยแล้วไอ้ไคลแม็กซ์ของหนังมันก็คือแมตช์การขึ้นชกของเขาซึ่งเขาก็เขาเขาต่อยได้อย่างสมเขาเรียกว่าสมราคาอาจจะเกินราคาของนักมวยสมัครเล่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะนอกจากนอกจากหนังชุดล็อกกี้เนี่ยคนก็จะรู้จักซิลเวสเตอร์ สตาโลนในในหนังเอ่อหนังชุดแลมโบ้ก็คือหนังภาคแรกก็คือเรื่อง First Blood
ก็ถัดมาเขาก็เรียกว่าตอกย้ำความโด่งดังด้วยการรับบทในภาคที่สองนะครับ First Blood Part ทู ซึ่งก็ทำให้เขากลายเป็นตัวละครเหมือนกับว่าเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วย เป็นพวกวีรบุรุษนะครับเป็นพวกฮีโร่แล้วก็มีความเป็นพระเอกแอคชั่นเต็มตัวซึ่งก็ร่วมกับการที่เขามีร่างกายใช่ไหมที่ค่อนข้างใหญ่โตแล้วก็มีกล้ามเยอะนะครับก็คือทำให้คนเริ่มมองภาพลักษณ์เขาในฐานะที่เป็น แอคชั่นฮีโร่คนหนึ่งของโลกภาพยนตร์
หนังทุกเรื่องที่สตอลโลนเล่นก็จะต้องมีตีรันฟันแทงยิงระเบิดไล่ล่า ทุกวันนี้ก็ยังเป็นภาพจำของซิลเวสเตอร์ สตอลโลนอยู่นะครับแลมโบ้ก็ก็ ฮิตติดตลาดเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์กลายเป็นกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในวัฒนธรรมป๊อปใช่ไหมครับอย่างอย่าง เด็กทุกวันนี้อาจจะสงสัยว่าเวลาเวลาเราจะทำ แสดงออกจะทำภาพเคลื่อนไหวเพื่อแสดงออกถึงการสู้มุ่งมั่นเอาจริงทำไมเราถึงเอาผ้าแดงมาผูกหัวกล้องถ่ายไปที่ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งผ้าแดงผูกผมอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราเห็นกันชินตาใน pop culture แต่ว่า ไม่มีใครรู้ว่าเนี้ยมันมาจากแลมโบ้มันคือสิ่งที่สตอลโลน สร้างไว้กับวัฒนธรรมป๊อปในยุค แปดสิบ
ด้วยการแสดงแบบโหดเหี้ยม ดุดัน และดิบเถื่อน ที่ถือเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาคนนี้ บวกกับการทุ่มเทให้กับงานแสดงแบบเกินร้อย ทำให้แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานแค่ไหน แต่ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน ก็ยังคงครองใจแฟนๆหนังแอคชั่น และยึดพื้นที่บนจอเงินมาได้ จนถึงทุกวันนี้ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับแอคชั่นสตาร์ขาบู๊ฝ่ายชายจากซีกโลกตะวันตก แต่ความเข้มข้นของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะช่วงหน้า ความสวยแต่แซ่บยังคงรอคุณอยู่ เตรียม footwork รอเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายของ The Martial Warrior Act Art คลาสปั้นดาว